Salmon Rice Bowl มันเป็นเมนูที่พอทำกินแล้วก็ อ๋อ มันทำง่ายมาก แล้วมันก็อร่อย
เอาละ ขอเชิญรับชมการทำอาหารณบัดนี้
ส่วนปลาแซลมอนค่ะ ถ้าชิ้นใหญ่แบบนี้ สิ่งที่เราทำได้ก็คือหั่นให้เป็นชิ้นเล็กหน่อย แล้วก็ค่อยๆทอดไปในกระทะนะคะ เพราะว่าถ้าทอดไปเลยชิ้นใหญ่อย่างนี้ มันก็อาจจะแบบสุกไม่เท่ากัน วิธีการอุ่นข้าวของจ๋าของจ๋าจะใช้เป็น kitchen towel นะคะ ใช้คลุมแล้วจ๋าก็จะพรมน้ำลงไปด้านบน เพื่อให้ความชื้นนะมันกระจายไปทั่วๆ ก่อนที่จะเข้าไมโครเวฟ ข้อควรระวังของเมนูนี้คือแฉะ นั่นคือข้าวที่อุ่นมันจะมีความแฉะในตัวอยู่แล้ว ปลาแนะนำให้ทอดให้แห้งนิดนึง สัดส่วนของข้าวกับปลาอย่าให้ปลาเยอะกว่าข้าว เพราะว่าปลาเนี่ยพอเรายีเนื้อลงไปมันจะมีความชื้นออกมา ซอสเราก็ใช้สามอย่าง มายองเนส ซอสพริกศรีราชา แล้วก็ soy sauce เริ่ม
พี่เคยกินมาแล้ว
ใช่สิพี่กินประจำเลย
พี่รู้เลยว่ามันอร่อยมาก
ก็คือความสนุกของเมนูเนี้ยมันคือท็อปปิ้งอ่ะมันจะไม่เหมือนกัน คือเราชอบกินอะไรใช่ปะ เราก็สามารถใส่สิ่งนั้นเข้าไปได้
ความอร่อยมันเกิดจากการรวมรสชาติทุกๆอย่างรวมกัน
จริง
มันทั้งข้าวกินน้ำมัน หวานหอมด้วยและซอสที่น้องใส่ ปลาอย่างเงี้ย
มีความเผ็ดด้วยนะ
แล้วโดยเออมายองเนสกับซอสพริกนิดหน่อยมันแบบมันดีมาก
จริงๆมันคือแคลิฟอร์เนียโรลนะ
อืมแต่ครั้งนี้อาจจะดีขึ้นนะเพราะว่าพี่จะบอกเทคนิคปลาเล็กน้อยให้น้อง
อืม
เทคนิคที่บอกทริคให้พอเนื้อปลามันเริ่มขาวใช่ปะน้องก็ค่อยๆแคะได้นะมันจะหลุดออกมาจากกระทะ แล้วมันจะสวยงาม ไม่ทำให้น้องเนี่ยสามารถหนังปลาที่กรอบขึ้นแล้วก็เนื้อมันก็จะฉ่ำข้างใน ใช้ได้นะ